แม่พี่น้องและผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านได้ทราบโดยสังเขปดังนี้ นายไพศาล เกตุโรจน์ เป็นบุตรของนายท่อง เกตุโรจน์ และนางวิน ชินวงศ์ เกิดเมื่อวันจันทร์ที่ 5 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2505 รวมอายุ 62 ปี บ้านเลขที่ 5/1 บ้านบางไทรปก หมู่ที่ 6 ตำบลปากแพรก อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช มีพี่น้องร่วมบิดาทั้งหมด 6 คน 1. นายกิมเที่ยง เกตุโรจน์ หรือหนังโสภณศิลป์ แชมป์อัศวินสร้อยเพชร ศิษย์อาจารย์ทวีสิน บางตะพง ได้เสียชีวิตแล้ว 2. นายสุวรรณ เกตุโรจน์ ได้เสียชีวิตแล้ว 3. นางอาภรณ์ เกตุโรจน์ 4. นางลำไย เกตุโรจน์ 5. นายไพศาล เกตุโรจน์ ผู้วายชนม์ 6. นางจารี เกตุโรจน์ นายไพศาล เกตุโรจน์ ได้สมรสกับนางคะนอง รวยรื่น มีบุตรทั้งหมดด้วยกัน 3 คน 1. นางสาวนุสรา เกตุโรจน์ สมรสกับนายวสันต์ ยอดสุรางค์ และได้มีบุตรธิดาหนึ่งคน คือเด็กหญิงพิมนดา ยอดสุรางค์ 2. นางสาวสุภาพร เกตุโรจน์ สมรสกับนายอรรถพร เรืองราช 3. นายวิทยา เกตุโรจน์ สมรสกับนางสาวภัทรพันธ์ คล้ายเพชร และนายไพศาล เกตุโรจน์ ได้มีบุตรสาว ร่วมกับนางเกสร ทับรอด มีบุตรธิดาหนึ่งคน คือเด็กหญิงกาญสินี เกตุโรจน์ ระดับการศึกษา นายไพศาล เกตุโรจน์ จบการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนวัดบางด้วน ตำบลปากแพรก อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยเมื่อสำเร็จการศึกษาได้รับคัดเลือกเข้าทำงานในตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 6 ตำบลปากแพรก อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช ในปีพุทธศักราช 2550 นายไพศาล เกตุโรจน์ หรืออดีตผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งเป็นคนที่รู้จักกันดีและเรียกกันติดปากว่าวก ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ มีอุปนิสัยเป็นผู้ที่มีอัธยาศัยร่าเริงสนุกสนาน มีจิตใจกว้างขวาง คบเพื่อนเยอะ ญาติพี่น้องเยอะ รักพี่รักน้อง รักลูก รักหลาน รักเพื่อนพ้องน้องพี่ และมีเพื่อนมาก คอยให้คำปรึกษาที่ดีกับพี่น้อง ลูกๆหลานๆ และคอยเป็นห่วงเป็นใยทุกคน และนายไพศาลเป็นคนที่มีความคิดก้าวหน้า มองการไกล ให้ความสำคัญกับการศึกษา จึงส่งลูกทั้งสามให้เล่าเรียนวิชาชีพ และมีวิชาชีพที่ติดตัว สามารถที่จะพึ่งพาตนเองได้ และเป็นคนที่เชื่อว่าการศึกษาคือการสำแดงสิ่งที่มีอยู่แล้วในตัวมนุษย์ให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น คุณพ่อไพศาลเป็นคนใจดี ชอบช่วยเหลือผู้อื่น โดยไม่แบ่งชนชั้นวรรณะ และมีความจริงใจกับทุกๆคนเกินร้อย อย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ด้านการเสียชีวิต นายไพศาล เกตุโรจน์ ได้เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุทางรถจักรยานยนต์ เมื่อวันเสาร์ที่ 20 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2557 การจากไปของนายไพศาลในครั้งนี้ สร้างความเศร้าโศกเสียใจแก่ญาติมิตรเป็นอย่างยิ่ง และมิใช่แต่ความสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักของครอบครัวเท่านั้น แต่นับว่าเป็นการสูญเสียทรัพยากรบุคคลผู้ทรงคุณค่ายิ่ง ท่านพี่น้องที่เคารพ ชีวิตและความตายเป็นของคู่กัน เมื่อมีเกิดก็ต้องมีตาย เมื่อมีพบก็ต้องมีจาก เป็นธรรมดา ไม่มีใครสามารถหลีกพ้นได้ ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลคุณงามความดีที่นายไพศาล เกตุโรจน์ ได้ปฏิบัติบำเพ็ญมา ตลอดถึงบุญกุศลที่ญาติมิตรได้ร่วมจิตบำเพ็ญทักษิณานุประทานอุทิศให้ในการครั้งนี้ จงเป็นพลวปัจจัย ส่งให้นายไพศาล เกตุโรจน์ ได้ไปสถิตเสวยอุดมสุขในทิพยวิมานสุคติสถาน ในสัมปรายภพด้วยเทอญ ขอร้อยรวมร่วมใจเป็นสายธาร จากลูกหลานญาติสนิทมิตรสหาย ส่งคุณพ่อไพศาลสู่สัมปราย ด้วยอาลัยในรักนี้ ที่ผูกพัน พฤกษภกาสร อีกกุญชรอันปลดปลง โททนเสน่งคง สำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวาย มลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดี ประดับไว้ในโลกา วัวควายวายชีพได้เขาหนัง เป็นชื่อเป็นอันยังอยู่ไส คนเด็ดดับสิ้นสังขารร่าง เป็นชื่อเป็นอันไซแต่ชั่วหรือดี ขอจบการกล่าวประวัติผู้วายชนม์ไว้เพียงแค่นี้ ในนามของเจ้าภาพพี่น้องลูกหลาน ขอกราบขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกๆ ท่าน ที่มาร่วมส่งดวงวิญญาณของคุณพ่อไพศาล เกตุโรจน์ในครั้งนี้ ขอกราบขอบพระคุณมากๆ ค่ะ
ครับ ณ โอกาสนี้ท่านประธานและท่านผู้